มีคำถามว่าทำไมสังคมยุคใหม่เนี่ยจึงมีการ ทำร้ายกันอย่างรุนแรงแล้วก็ ดูเหมือนวู่วามเนาะ ถ้าเรา ติดตามดูเรื่องราว จะเห็นว่าเรื่องอย่างนี้มันมีมานานแล้วล่ะ นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ใจที่บุคคลไม่ฝึกฝนไม่คุ้มครองไม่รักษา ไม่สำรวมระวังแล้วย่อมนำทุกข์หนักมาให้ เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้ฝึกใจก็จะเป็นอย่างนี้เป็นปกตินะคะ นี่ใจของคนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็น สมาชิกของศาสนาไหนเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าศาสนาคืออะไร ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน พุทธะแปลว่าผู้รู้แล้ว ศาสนาพุทธก็หมายถึงคำสั่งสอนของผู้รู้แล้วนะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่ไม่มีการเบียดเบียนนะฮะ แต่ทุกวันนี้เราอาจจะเซ็นชื่อลงไปในใบว่าเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลย แต่เรากลับฟังคำสั่งสอนของศาสนาวัตถุนิยมนะ ศาสนาวัตถุนิยมก็หมายถึงคำสั่งสอนให้นิยมวัตถุ หมายความว่าชีวิตเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อ เราต้องมีวัตถุในที่นี้ก็คือต้องมีเงิน แล้วต้องได้อะไรดั่งใจ ต้องการอะไรต้องได้อย่างนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จสำหรับผู้ที่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของศาสนาวัตถุนิยม ทีนี้ในทาง คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย คำว่า เชื่อฟังคำสั่งสอนของ วัตถุให้นิยมวัตถุเนี่ย ภาษาธรรมะพูดง่ายๆว่าเป็นพวกที่แสวงหาแต่สุขในกาม นะก็เรียกแสวงหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เนาะ ก็จะมีเรื่องแฟนๆเรื่องวัตถุเรื่องเงินทองเรื่องมรดก อะไรพวกนี้ทั้งหมดอยู่ใน กามวัตถุนั่นเอง ทีนี้เมื่อไม่ได้ดั่งใจ พอไม่ได้ดั่งใจเรื่องของวัตถุก็จะมีโทสะ ในนี้พอมีโทสะแล้วผู้ปกครองเนี่ยเลี้ยงดูแบบตามใจคล้ายๆว่าพอแสดงอาการกลิ้วกราดก็อ่ะตามใจ พอแสดงอาการกลิ้วโกรธก็อ่ะตามใจ นะ ก็เริ่มเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะฮะ แล้วก็มีเงินก็มีพรรคพวกมีบริวารมียศมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้อยากทำอะไรก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ สิ่งที่เราควรที่จะใส่ใจก็คือว่าทุกวันเนี่ยเราได้พยายามให้ ผู้คนในสังคมเนี่ยได้รับรู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ตราบใดที่เรายังไม่ได้ให้คนในสังคมได้รับรู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยังไงยังไง เขาก็ยังเป็นคนที่นิยมความสุขจากวัตถุ นะฮะแล้วเขาก็จะไม่ยอมฟังธรรมไม่ยอมฟัง ใครสั่งใครสอนอะไรเขาก็จะไม่ยอม นะแต่ ผู้คนที่ได้รับทุกข์จากศาสนาวัตถุนิยมแล้วเนี่ย ได้พบกับกัลยาณมิตร นะเขาก็จะเริ่มหันมา พบชีวิตที่มีความสุขแบบเรียบง่าย ไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนอย่างเงี้ย สำหรับคนที่เป็นวิญญูชน เป็นคนฉลาดใน การไตร่ตรองถึงชีวิตว่าเอ๊ะดำเนินชีวิตแบบไหนแล้ว เบียดเบียน เกิดทุกข์ทั้งตนและผู้อื่นดำเนินชีวิตแบบไหนแล้ว มีความสุขทั้งตนทั้งผู้อื่น ถ้าไม่มีการเปรียบเทียบคิดใคร่ครวญอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้ชีวิตไปตามที่เขาต้องการนะฮะก็จะปรากฏเป็นตัวอย่าง ให้เราเห็นว่ามีความรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้เป็นระยะระยะใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราศึกษาชีวิตเราจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าสาเหตุที่พระพุทธเจ้ายอมทุ่มชีวิตทั้งชีวิต ประกาศคำสอนพระเจ้าไป45ปีตลอดเลยเนี่ยนะก็เพราะเหตุนี้เอง เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่ได้รู้คำสอนของพระเจ้าเพียงคนเดียวเนี่ยนะจะมีบทบาทต่อสังคมมากเลย นะ เพราะนั้นคำสอนพระเจ้าจึงเป็นคำสอนที่มีประโยชน์มาก นะคะและเป็นคำสอนที่ท้าทาย คือมันไม่เคยตายไปจากโลกนี้นะคะ ก็จะมีคนนำมา พิสูจน์นำมาปฏิบัติตามอยู่ ไม่รู้จบอะ เพราะว่าเมื่อมีความทุกข์ขึ้นมาทุกคนก็ต้องการแสวงหา ทางพ้นทุกข์เนาะ คำสอนพระเจ้ามีคำตอบ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงลักษณะธรรมของพระองค์ว่าเป็นสิ่งที่วิญญูชนคือคนมีความรู้อยู่โดยปกติเท่านั้นที่จะรู้ได้เฉพาะตน ไม่ใช่รู้ได้ทุกคนนะฮะ แล้วคนที่มาโชว์ความชั่วร้ายอย่างรุนแรงให้เราก็จะมีโชว์ไปเรื่อยๆฮะ จะถามว่าแล้วสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่า ก็เหมือนความมืดนะฮะความมืดก็ทำให้แสงสว่างมีค่าจริงไหม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสฮะถ้าไม่มีราคะโทสะโมหะนะศาสนาของพระเจ้าก็ไม่รุ่งเรือง นะคะแต่เพราะมีราคะโทสะโมหะศาสนาของพระเจ้าจึงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โดดเด่นนะ เพราะนั้นความรุนแรงในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ใช่เกิดเฉพาะจากโทสะเท่านั้นนะ แม้แต่ราคะก็ทำให้รุนแรง ราคะก็เบียดเบียนนะฮะ นะจริงๆความเบียดเบียนมันเต็มโลกไปหมดเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่ได้รู้แจ้งธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วไม่ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ยความเบียดเบียนมีอยู่ตลอดเวลามีอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นพวกเรา ได้ฟังคำสั่งสอนพระเจ้าแล้วก็ขอให้ เข้าสู่ เขาเรียกว่าหลักที่พุทธเจ้าวางไว้เลยคือ อนุปวาโทอนุปคาโตเนาะ ไม่พูดร้ายเรียกว่าไม่พูดมิจฉาวาจา ไม่ทำมิจฉากัมมันโตเนาะ แล้วก็สำรวมระวังในธรรมที่ทำให้จิตเราหลุดพ้นได้ ปาติโมกเขจะสังวโร คือสำรวมระวังในอาณาปาติโมกข์และในโอวาทปาติโมกข์เพราะธรรมนี้เป็นธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์จริงๆจากนั้นก็ต้องรู้ประมาณในการบริโภคนะฮะมัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง แล้วก็นั่งนอนในที่อันสงัดแม้จะเป็นชาวบ้านก็ต้องรู้จักปลีกหลบอยู่คนเดียวมั่งเพื่อที่จะได้ดูตัวเองว่าที่ผ่านมานี่เราทำอะไรไปนะคะ แล้วก็ฝึกจิตให้ยิ่งขึ้นนะต้องรู้ว่าจิตแบบนี้ยังใช้ไม่ได้ยังมีบัณฑิตที่เหนือกว่าเรามาตำหนิติเตียนเราอยู่นะแล้วก็ฝึกจิตของเราให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นเนี่ยนี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ใน คำสั่งสอนเพื่อให้ถึงความหลุดพ้นคือโอวาทปาติโมกข์ แล้วโอวาทปาติโมกข์เนี่ยฮะขึ้นต้นด้วยความอดทนเลยนะขันติ ชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่วเป็นตบะคือเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง และต้องมีชีวิตเพื่อพระนิพพานคือเพื่อความไม่มีสิ่งใดผูกมัดใจให้เจ็บปวดนะคะ อันนี้เป็น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นข่าวต่างๆเวลาเราเสพสื่อเราจะต้องกลับมาเทียบเคียงกับคำสอนพระเจ้าว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่โดยปกติ แต่เราจะทำอย่างไรจึงจะทำให้คำสอนพระเจ้าเนี่ย มีผลสู่สังคมนะ คนเดียวก็ยังดีนะท่านองคุลิมานเปลี่ยนแค่คนเดียวเนี่ยก็ดังระเบิดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนให้มีกำลังใจเนาะบางคนชั่วอะไรก็เอาท่านองคุลิมานมา เป็นกำลังใจว่า ท่านฆ่าคน999คนแต่เรายังฆ่าไม่ได้สักคนหนึ่งเราก็มีสิทธิ์บรรลุอรหันต์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นคำสั่งสอนพระเจ้านี้จึงเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาสังคมได้ตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์ สรุปสั้นๆก็เรียกว่า ถ้ายังปล่อยให้คนเป็นชาวพุทธเพียงแค่เซ็นชื่อในทะเบียนนะฮะ สังคมก็วุ่นวายเพราะเขาเป็นศาสนาวัตถุนิยมนะคะแต่ถ้าเขาเป็นชาวพุทธจริงเขาจะรู้นะคะว่า เขาคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเขาทุกข์ใจนะเขาก็จะเริ่มเข้าหาบัณฑิตแล้วก็พยายามมาคิดดีพูดดีทำดีธรรมะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะว่าเมื่อละชั่วด้วยการทำดีแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดในโลกเพราะมันยึดไม่ได้ มันเป็นเพียงอายตนะภายในภายนอกกระทบดับกระทบดับเท่านั้นเอง นะฮะเขาก็จะ ปลอดโปร่งนะฮะเขาก็จะดำรงชีวิตอยู่อย่างก็เรียกว่าอยู่อย่างง่ายๆอยู่อย่างมีความสุขนะฮะ แล้วไม่กังวลกับอะไร มันมีความชัดเจนในหน้าที่ของตัวเองว่าตัวเองต้อง ไม่ทำชั่ว ตัวเองต้องทำสิ่งที่เป็นประโยชน์คือศีลสมาธิปัญญาแล้วก็เหนี่ยวนำให้ผู้อื่นเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญาจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนะฮะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาททุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ